TawanReview สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมได้ตัวเครื่องบินมาใหม่ลำหนึ่งนี่ตัวนี้ เป็นเครื่องบินยักษ์นะครับ บางท่านจะเรียกว่าแยักษ์นะครับ ออกเสียงยักษ์หรือแยกก็ได้ ผมจะเรียกว่ายักษ์แล้วกัน Yak 55 นะครับ ตัวนี้เป็นของ RC Factory เป็นรุ่น Limited Edition นะครับ เป็นสีม่วง มาดูตัวรายละเอียดกันคร่าวๆครับ สำหรับตัวเครื่องบินตัวนี้นะครับ ก็มีในกล่องเนี่ยก็จะบอกมาว่าทำมาจากเป็น อี พี พี นะครับ ก็คือตัวนี้เป็นโฟม อี พี พี ความหนาของตัวโฟมเนี่ยก็คือประมาณ สิบมิลลิเมตรหรือ หนึ่ง เซน Built in หนึ่ง evening ก็คือเราสามารถประกอบตัวลำเนี่ยภายใน หนึ่ง วันนะครับ หนึ่ง evening ก็คือ หนึ่ง เย็นเนี่ยก็คือ หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็เป็น สาม ดี Trainer Recommended Power and RC System ก็คือเขาแนะนำว่าควรจะใช้ชุดไฟเป็นอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับก็เป็นมอเตอร์ สองสองศูนย์หก ขนาด สองพันสามร้อย เค วี นี่เขาแนะนำยี่ห้อ Volta นะครับ speed ใช้ สิบห้า แอมป์ servo นะครับใช้ขนาดตัว หก กรัม สอง ตัว และก็ขนาด สิบ กรัม หนึ่ง ตัว แนะนำเป็นยี่ห้อ Volta นี่นะครับ แบตเตอรี่แนะนำให้ใช้ สอง เซลล์ขนาด สี่ร้อยห้าสิบถึงหกร้อย มิลลิแอมป์ ตัว receiver แนะนำให้ใช้เป็น micro receiver ก็ไปก็คือตัว receiver ขนาดเล็กนะครับ ใบพัดเป็นของ เอ พี ซี แปดคูณสี่จุดหนึ่ง นะ อันนี้เป็นตัวสเปคชุดไฟ ทีนี้มาดูตัว wingspan นะครับ wingspan เนี่ยถ้ามาดูที่ตัวเครื่องบินก็คือขนาดนี้ปีกซ้ายไปขวา อยู่ที่ แปดร้อย มิลลิเมตร ก็คือกว้างเนี่ย แปดสิบ เซน แล้วก็ length คือความยาวจากนี่ถึงนี่นะครับ ถึงปลายสุดเนี่ย เจ็ดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร ก็คือ เจ็ดสิบแปด เซน เอ ยู ดับเบิลยู น้ำหนักโดยประมาณนะครับ สองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสี่สิบ กรัม ส่วนตัวคู่มือเนี่ย พี ดี เอฟ Manual Available on Product Page ก็คือเราไปดูตัว Manual เนี่ย ในตัวเว็บไซต์ของเขานะครับ เป็นของค่าย RC Factory อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ตัวนี้เนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็น Yak 55 Limited Edition หนึ่งร้อย ชิ้นเท่านั้นก็คือหมายความว่าสีเนี่ยมีแค่ หนึ่งร้อย ลำเท่านั้นนะครับ ผมลองไปดูที่เป็นของเมืองนอกนะครับ เขาก็บอกเป็น หนึ่งร้อย ลำเท่านั้น อันนี้ก็เลยเข้าใจว่ารอบนี้ผลิตตัว Yak 55 ตัวนี้มาเนี่ยแค่ หนึ่งร้อย ลำที่เป็นสีม่วงนะครับ นี่มาดูตัวลำมันนะครับ ตัวลำเนี่ยก็เป็นโฟมขนาดประมาณหนึ่งเซนนะฮะ ความหนาเนี่ยหนึ่งเซน โฟม อี พี พี ก็ ปีกกว้าง แปดสิบ ซ้ายไปขวานะครับ น้ำหนักก็เบาเบาดีใช้ได้นะครับ นี้ก็ดูด้านใต้นะครับ ด้านหลังเนี่ยสีจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เป็นสีตัด ม่วงเหลือง ทีนี้มาดูด้านใต้ นะครับ ด้านใต้นี้ก็จะเป็นล้อนี้เป็นเป็นคาร์บอน นะครับ ล้อก็หมุนได้ โค้งๆนะครับ ติดอยู่จุดนี้ ส่วนล้อหลังไม่มีนะครับ ทำเป็นแบบนี้แทนเนี่ย เป็นเขี้ยวมา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราอยู่บนพื้นเนี่ย ตัวนี้ก็จะแตะพื้น แล้วก็มีการทำกันตรงนี้มาให้ด้วยนี่นะครับ ตรงนี้ผมรู้สึกว่าดีเลยนี่นะฮะ เป็นการติดตัวเหมือนกันกระแทกในจุดโค้งเข้าไปทั้งบนทั้งล่าง แล้วก็ที่ส่วนของตัวปลายหางในตัว rudder ติดแบบนี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นมันจะคล้ายๆแบบนี้ ก็จะป้องกันการฉีกได้ สวยงามมากครับ servo ติดตั้ง สาม จุด จุดนี้นะครับ จุดแรกด้านใต้เนี่ยจะเป็น servo ที่คุม aileron เนี่ย คุม aileron ตัวขวาซ้าย ตัวนี้ servo จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีการต่อ arm ยื่นออกมาอีกหน่อยนึง ให้ arm ยาวกว่า servo ตัวที่สองนะครับ จะคุมตัว elevator นี่จะติดตั้งอยู่ที่ตรงนี้ ยื่นมาแล้วก็ลากลวดคันชักมา ตัวนี้จะเป็นแท่งคาร์บอนนะครับ มาที่คุมที่ตัวนี้ elevator servo ตัวที่สามอยู่นี่นี่นะครับ อยู่ด้านบน วิ่งมาควบคุมตัว rudder ตัวนี้ ทั้งลำเนี่ยจะไม่มี airfoil นะครับ ก็เป็นแบบแบนๆ ทั้งลำ ตัวนี้จะมีการเสริมนี่นะครับ เป็นโฟมที่แปะเข้าไปให้เอียง สี่สิบห้า องศา เหมือนเป็นการค้ำเอาไว้ให้ตัวนี้ ตรง ตัวมอเตอร์นะครับ ลำนี้ติดตั้ง T-Motor เอ เอ็ม สี่สิบ นี่นะครับ T-Motor เอ เอ็ม สี่สิบ หนึ่งพันห้าร้อย เค วี ตัวใบพัดเป็นใบพัด สาม ดี ของ T-Motor นะครับ เป็นใบ เก้าศูนย์สี่แปด Speed Control อยู่ตรงนี้นะครับ เป็น Speed Control ของ T-Motor ขนาด สิบหก แอมป์ ตัวนี้ปกติจะมีเป็น combo set เลยนะครับ หรือจะซื้อแยกก็ได้ แล้วก็ Receive นะครับ ผมใช้ของตัว Futaba อาร์ สองศูนย์ศูนย์แปด เอส วี เดี๋ยวผมจะใช้ตัวรีโมทตัวนี้นะครับ Futaba ที สิบสี่ เอส จี ตัวแบตเตอรี่นะครับ ก็เราทำเป็นตีนตุ๊กแกตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอาแบตเตอรี่เนี่ยมาใส่ เดี๋ยวตอนบินเดี๋ยวดูอีกทีนะครับว่า ซี จี อยู่ประมาณไหน เข้าใจว่าน่าจะอยู่ประมาณแถวๆนี้นะครับ อันนี้ยังไม่ทดสอบ เพิ่งได้ลำนี้มาวันนี้เอง น่าจะอยู่แถวๆนี้ โดยรวมเนี่ยจับแล้วรู้สึกรู้สึกโอเคนะฮะ มันรู้สึกมันเบานุ่มดี ผมเซตตัวแบตเตอรี่พร้อมเดี๋ยวไปบินแล้วก็จะทำคลิปบินให้ดูอีกครั้งหนึ่ง วันนี้พามาแนะนำให้รู้จักตัวกันก่อนครับ อย่าลืมฝากกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ